อืม
เล่นกลางทุ่งเลยแล้ววงดีดขึ้นไป
โอ
เอาละ
ชาเปอร์ครับ
ชาร์เปอร์วันนี้เอาจริงๆถือว่าโซนแข็งนะครับผมถ้าไม่ติดว่าแบบพื้นที่สุดท้ายไม่สวยหรือว่าเป็นการโดนแซนด์วิชอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ต้องบอกเลยว่าการเข้าปะทะ สี่สี่ ค่อนข้างแข็งแรงเลยวันนี้
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูครับว่าวงแบบนี้นี่จะยังฟอร์มเดิมหรือเปล่า
คือตอนนี้เขากักสี่ที่อยู่นะครับ อาจจะต้องไปรวมสักสองสองแทนนะ
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้ แล้วขึ้นเนินนี้มาเจไดโอเคเจไดปล่อยแล้วครับ
ครับโอ้มีชอปเปอร์นะที่โดน damage ไปค่อนข้างเยอะสุดนะครับ ยังหาพื้นที่เล่นกันอยู่ไอคอนิกหลังจากวงอัปเดตครับ move ค่อนข้างไวเลย
ครับ
โอ้
โอ้รถยางแตกด้วยครับ เปลี่ยนรถไป
อ่ะกลับมารวมฮะตรงนี้
มีคนจะเข้าโฮซานหรือเปล่าคุณว่า
มีโอกาสนะ เข้าไปแบบ
มันเป็นเมือง
ถ้าอยู่ขอบอะผมว่ายังพอออกได้
อืม
อืม
อ่ะชาร์เปอร์กักสองสองเลยครับเป็นพื้นที่ที่สวยทั้งคู่นะเกือบเกือบกลางหมดเลย
ชาเปอร์ ใช่
ครับผม
ผมว่าสวยมากเลยชาเปอร์ คือต้องอย่าโดนชนอะ
ครับ
อืม
ถ้าโดนชนอาจจะเสียขบวนได้ครับผม โอ้โห ไอคอนิกเลือกเล่นแปลงผักนี้เลย
อืม
ครับ
หลบยากเหมือนกันนะ ถ้าคนเริ่มแบบอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ แล้วริวไปได้โคเนซี่ครับผมระหว่าง move มา knock down แล้วเก็บงานเลย
อืม ริวนี่ต้นเกมทำได้ดีตลอดเลยนะ
ครับ
ครับผม อย่าให้เขาไปถึงท้ายเกมนะ
อืม
ทำไมครับ
เอาเพย์ดีจัดหมายถึงว่าอย่างอย่างสถิติที่แล้วเห็นไหม
อ่า
อ่าถูกต้อง
ครับผม
คือเหมือนเพื่อนปล่อยเขาเล่นคนเดียวอะ
ครับ
อืม
แล้วเขาเอาอยู่อะ
skill play สูงจัดนะ
อืม
แล้วแล้วเป็นโนอาด้าครับผมมาโดนฉกได้ฮะรอบนี้
ครับผม
โอ้เกมก่อนหน้านี้นี่ไปตอดเขามาได้นะ
ครับผมสไตล์เดิมนะพีกบูฮูเฮ้ยแล้ว
มาอีกหนึ่ง
ครับผม
ขับผ่านมาฮะทางเดิมลกนัน
อุ๊ย ลกนัน
อ้าวจริงด้วยครับ โฮซานครับ มีทีมเข้าไปเล่นครับ
ครับ
แต่ผมว่าพื้นที่ของฟูลเซนสวยกว่านะข้างนอก
ลูกนี้พีไนตี้
ลูกนี้กอซ่า
เอดับเบิลยู
อุ้ยเอาเรื่องครับ
เฮ้ย ของจริงนะ
อืม
แม่นมากแม่นมากนะ
อ่า ธรรมดา ธรรมดา
ครับผม
ครับผม
สแคปปี้ได้ยินเสียงนะแต่ก็ move มาครับผมถอยก่อนดีกว่าเก็บ save รถคันนี้เอาไว้นะครับ
ไม่มีถ่อมนะครับ
ครับผม
แบ่งกันไปฮะตรงนี้
อ่า อาจจะต้อง save นิดนึง เพราะไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมี Panzerfaust หรือเปล่านะ
ใช่ครับกลายเป็นตอนนี้เนี่ยแต่ละทีมพกพกกันมาตลอด
ใช่
นะ
คือสมมติว่าในตัวไม่มีอาจจะไปดูหลังรถอ่ะ
ในรถ
ผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะต้องเก็บไว้สักหนึ่งกระบอก
ใช่ ครับผมเพราะว่าเจอแล้วมันเอาจริงๆถ้าไม่มีมันแก้ยากนะ
ใช่ครับ
โดนเขาแบบไถมาเรื่อยๆครับโหเล่นลำบากครับ
อืม
โอ้โหสปอตเจอด้วยครับ อ้าวอ้าวอ้าวรถแม่นเสียยางนะครับแบบนี้
ทิ้งรถเลย
ครับ
โอ้ต้องต้องเสียไปเลยครับ
ครับ
ผ่านไป สิบสาม นาทีครับผม หายไปสองคนครับ เอฟ ดับเบิลยู กับ Magnetic คนอย่างละหนึ่ง
ครับผม
กดใส่รถไป
แต่ถ้าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทีไฟไม่ดีนี่ บันเทิงเหมือนกันนะ
ใช่
ครับผม แต่ทีไฟเครื่องร้อนช้าอยู่แล้วผมคิดว่า
ครับ
ทีไฟเพราะว่าตอนนี้ Circuit Point อยู่ที่หนึ่งนะแต่ อี เอ ยังเล่นดีต่อเนื่องมีโอกาสจะแซงขึ้นมาเป็นแชมป์ได้นะ
ใช่
เห็นแล้ว
ครับ
ครับผม
โอ้แต่ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับมันมีหยอดยาอยู่แล้วเลลิกกับโอปอนครับผมคอมโบส่งบานาน่าวันออกเกมไป
ครับ
วงอัปเดตไปบ้านของแฟดครับผม
อืม
อุ้ยบ้าน อี เอ ก็ยังสวยอยู่นะเอ้ย
หืม
อี เอ เป็นบ้านหรือเปล่านะ
มันจะเป็นเนินปะ
เอ้ยมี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 เป็นบ้านใช่ใช่ใช่
มีใช่ไหม อ่าแล้ว เอฟ ดับเบิลยู เพิ่งไหลผ่านมาเมื่อสักครู่นี้อ่ะเป็นพีกาบูฮูเจเยอร์ครับ
เออ เห็นแล้วครับ
ข้างหน้า
ใช่ครับผม
อุ้ยถ้าเข้าไป จุดนั้นโดนโดนล้อมนะครับ
อุ้ยแต่มีโดนยิงมาเหมือนกันแล้วกู
อ๋อเป็นเนิน ทางซ้ายทางซ้ายเทเยอร์
เฮ้ย มาเตอร์มาเตอร์ มาเตอร์จะเป็นเหยื่อนะ แล้วมุม
อืม
เอาละ
นี้ยังไง เอ จี
ขอวง
เอ จี กับฮอเปิดมาก่อนเลยครับผมลิกกี้แต่ว่าโดนสวนเจ็บหนักเหมือนกันครับ
โอ้ หมวกแดงมาเลยครับผมจังหวะสวนมาตรงนี้แล้วซิตี้ไปได้เคิร์ดมาอีกหนึ่งครับเอ
อือหือ
จี เป็นเรื่องอีกแล้วครับ
ยังไม่ได้เล่นนะวันนี้
โอ้โห
เฮ้ย
เอ
มีของ
อ
เอาดียิงระยะนี้
โอ้แต่ว่าหินตรงนี้
ยากครับ
โอ้
โอ
แต่ระ
โ
้
เบิด
ย
หถึงเลยครับผมขึ้นไม่ทันนะ
โหลก็จะระเบิดด้วยด้านหนึ่งเลยอีโดนน็อกดาวน์ไปรถแม่นโดนน็อกจากสแกปปิ้นแล้วไปหลังแต่เลยครับลิสกี้
อุ้ยชุดเดียว
ลิสกี้ง้างเนตมารถแม่นโดนเก็บจากเกมเข้ากล้องไปได้ซิซี่เหลือคนเดียวเป็นเข้ากล้องระเบิดมันตกในบ้านเหลือสามสิบสาม
ครับผม อือหือ
โดนน่าจะโดนลือแน่นอนครับตรงนี้ เอ จี เข้ากล้องคนสุดท้าย
โอ้วิ่งอยู่ฮะ
ครับผมอ่า
หมอจีวนมา
วนมาแล้วครับผมจังหวะนี้สำหรับฮอก
ครับ ปิดไวจะ reset เพื่อนได้นะครับสำหรับฮอก
อืม
อืม
ขึ้นมาตรงนี้
แต่เป็นคิดไปได้โนวาด้าครับฟอร์เรสยิงสองทีมเลยฮะยิงแอตแทกเกอร์แคนแล้วก็ทางด้านของแมกเนติกฮะ
ครับ
โอ้แล้วเพื่อนที่คานอยู่ด้านนอกนี่อาจจะ report เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณของเฮฮออีสปอร์ตครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
เสียตัดมาเข่ากล้องแล้วหมอชิอุนได้ ยู เอ็น คิว ครับผมปั๊มยาไม่ทันโดดซ้ำไปเลย
โดดยิง
นี่
แล้วเข้ากล้องไปสวนได้บอลยูนเฉยนะตรงนี้โดนโดน
เขากล้อง
อะไรเหยียบไฟนะ
ไฟอยู่นะเอ้ามีของอะดิ
ไฟขึ้นขึ้นไม่ได้ขึ้นตะโขบไม่ได้
มีของแต่ยิง
โอ้โห
เลย
เลย
ยิงไกลไปหน่อยครับจังหวะนี้
โอ้โห
เพราะถ้ายิงใกล้กลัวติดหน้าต่าง
อ่าเป็นไปได้ครับแล้วก็จะไป
เออ
reset เพื่อนนะมุมนี้สำหรับฮอก
ครับ
โอ้ยิงไกลแบบนี้เหมือนอะไรพี่บอม
ตบตัวบอลไหล ตอนแรกง้างอยู่จะเล่นดีไหมว่าไหนๆก็ส่งมาแล้วเล่นให้สุด
<laughs> สวยจัด
ภาพติดตาเลยเหรอ
นะ เออ
เออโอ้ happy แบบนี้หวานเจี๊ยบครับ
อ่ะแล้วสแคปปี้ ซ้ำได้นะ ซ้ำแบบไม่ต้องกังวลอะไร
อืม
เฮ้ย
ปล่อยไหลเหรอ
อ้าว
อ่า
ปล่อยเลย
คือเห็นนะ
ครับผมอาจจะอยากให้เพื่อนเขาวนมาหรือเปล่า
อ๋อ
อยากให้ตายแบบทรมานเปล่า
โอ้โหเลือดเย็นจัดแล้วมาแล้วนะตอนนี้พิกบูครับ
แล้วเจนจริง
ป่าเข้าวงมาครับผมมีหน้าของเจเยอร์เนี่ยนำมาแล้วแล้วเจคอบไปได้หน้าของแชมป์ตินโยครับผม
ครับ
อ้าวดิ
มีน็อกดาวน์เกิดขึ้นยังไงขนมบอด โอ้มาเล่นตรงหินตรงนี้ยังยังสวยอยู่
อืม
สำหรับพิกาบูฮูต้องระวังหลังฝั่งฟอเรนนะแล้วมาแล้วฮะ
อ่าแล้วได้หมุนแล้วครับ เหมือนจะเอาเหมือนจะเอาขนมปะ ตรงนี้ไหล
โอ้แล้วมีแฟนสปอร์มาด้วยเอาได้ไปก่อน
ทิมมามาวันได้หนึ่งสโมกหนาจัด
แฟนสปอร์แงเข้ามาเดทอยเฮ้ยไปยืนนิ่งๆกันนะโอ้โห
แต่เป็นของสองคน ยิงอยู่ยิงอยู่
นี่อ่า
อ่าเป็นแท็กซี่ครับผมได้ไปอีกหนึ่งแล้วสแคปปี้สแคปปี้มาแจมฟรีไดโน่ได้เดทอยไปอีกหนึ่งมุมนี้ยังไง
เหมือนกัน เอายิงไปเอ้า ตรงนี้ปั๊มมาแล้วแม็กติกไปก่อนแล้วเป็น
เออเรียบร้อย
เรียบร้อย
นางด้านทศกัณฐ์ไปตามครับผมโอ้ตัวที่ใช้เป็นเซอร์โฟของทศกัณฐ์เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ใช้เลยครับ
ถูกต้องนะโดนเปิดก่อนสองคนเลยนะครับ
แต่คุ้มสุดคือฟอเรส
อืมนานดิ
มาแล้วด้วยเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยแล้วคือเขาไป kill steal มาด้วยนะเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ระเบิดลูก
ตอนเนต
ปาระเบิดเข้าไปโอ้ยไม่เข้าเลยอีไปโดนท่าของซานโนเนครับผมน็อกดาวน์ไปแล้วยิงมา
นี้ ไม่เข้า
จะทอนจะทอน
ต้องเปลี่ยนมุมก่อนเลย
แล้วออกไงเนี่ยแต่เกอร์เหมือนรถไม่มีแล้วหรือเปล่า อ่ะมีอยู่ข้างหลังครับ
มีไงมีของทศกัณฐ์นะ
อืมเต็มไปหมดเลย
น่าจะยัง จากไม่มีอ่ะ
โอ้เสียอาคาร
<laughs> โอ้โห
โอ้โห
อุลขอไกลๆครับผมใส่ฟูลเซนนะนอนหลบได้ฮะพื้นที่
แต่
ครับ
ตรงนี้
ฟอเรสมีรถถังนี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้สบาย
อืม แต่เขาเออแต่ก็มีแพลตฟอร์มเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้
เลยอีก ปึ๊บปึ๊บ
เออใช่
ไอ้ชุบได้ฮะ
อ่ะอะไรอีกอีกฝั่งหนึ่งก็
นี่แตะแล้วให้วนแตะแล้วให้วน
เออได้เหมือนกันครับ
แต่แมนครับ มีโดนน็อกดาวน์มาแล้วแต่ก็ reset กลับมาครบสี่แล้วกำลังจะเข้าทำใส่บุรีรัมย์ซันโนเนไปได้ไดโน่
ไดโน
จังหวะมูฟหรือเปล่า
ทานโนเนมนี่ยิงทั้ง เอฟ ดับเบิลยู แล้วก็ทางด้านของแอทแทกเกอร์เลยนะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ไดโน่จะไปเอาพื้นที่ให้ก่อนหรือเปล่าครับ ตายคนเดียวแบบนี้
อ่าจังหวะมูฟเข้ามาครับ
ครับ
ครับผม
แคปปี้ได้เจมมาลีโดนน็อกดาวน์จากเออร์ซ่าเอสแท็กเกอร์แคนมุมนี้มี
หืม
เล่นไปก่อน
ห้องน้ำจอด จอดได้น็อกไหมไม่รู้แต่บูหายสองแล้วครับผมจังหวะนี้
อ้าวครับ
โอ้โหเน่ของสแคปปี้นะ
อืมเอาอยู่เลยแล้วเอียรีน่าพยายามจะยิงแจงเข้าไปแต่ว่ายังไม่มีน็อกดาวน์ครับผมแล้วปอเชสไปได้ลิสกี้ส่งออกเกมไปเลยครับผมโดยปอเชส
ครับ
เพลินจัด อี เอ ตรงนี้
เออ
หมู่บ้านไม่มีใครกล้าทีมโรเลเต็ดไปได้ซันเตอร์ครับผม
ครับ
ไอโคนิกกำลังโดนเข้าทำจากฮอลโรเลเต็ดตามซันเตอร์จะเกมไประเบิดของมอจีอุนปามาจากสโมกไหลเข้ามาเหมือนจะไม่ถึงครับผม
อืม
เอาเลยครับเข้าไปเล่นในสโมกเหมือนกันอีกหนึ่งลูกของมอจีอุน เป็นได้ด้วยแต่แคปปี้ได้เจเยอร์น้องดาวไปครับผม
ครับผม
เอาเลยครับไฟตรงนี้ไอโคนิกต้องตั้งรับให้แน่นครับแคปปี้จะซ้ำเจเยอร์ได้หรือไม่
ครับผมอ่ะ
ครับผม ชอปเปอร์ มาแล้วแล้วเจเข้าไปได้ปฐมพงศ์ครับผมเอาละทีไฟไม่โดนเปิดแบบนี้เป็นเรื่องหรือเปล่าแล้วบาเลนทับเจเยอร์ออกจากเกมไป
อืม
ครับ
หอกมุมนี้กับไอคอนิกน่าจะต้องใส่กันต่ออ้าว
หายสองเลย
เออซ่ากับทันเดอร์ครับผม combo ใส่ทางด้านของคิดกับโอเลมปัสครับได้น็อกดาวน์ไปโรเซตโดนทางด้านของวอร์เดนไปแล้วเจไดไปได้จินเซียสุดท้ายพี่ก็บูจบสิบสองไปครับเกมนี้ถือว่าใส่กันไวนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ครับผม
อืม
เออ
มีอารีนา
โอ้เจอด้วยโดนด้วยไหม
ยัง โอ้ยโดนเหมือนจะโดนไปหนึ่งนัดนะเมื่อกี้นี้ฮะในสโมก
เออ
เอาขึ้นรถ
อ่าแล้วก็ ขึ้นมามุมนี้ถ้าเจอแพนเทอร์ฟอลนะผมบอกเลยว่ายกครก
หม
<laughs>
จังหวะนี้หมดคันแน่นอน
ดคันแน่นอน
เอาก่อนเลยครับผมสเปรย์เอาครับผมช่วยกันยิง
โอ้โหสองทีมอ่ะ
ช่วยกันยิงแล้วข้างหน้าไอ้เดเกอร์แคนมีไหมแพนเซอร์
เอาดี
ไม่มี
ไม่มีแต่มีเนตมีเนตเข้ามายัดหนึ่งยัดหนึ่งยัดสองเนต
เออ
ไม่ได้
ทิ้งไว้เนตทิ้งไว้ได้ดูลินเดอร์เล่นไปฟอร์เรสสามก่อนหนึ่งสามก่อนหนึ่งปั๊มปั๊ม
เอาใคร
ปั๊ม
คู่
ปั๊มเสร็จก่อน
คู่
สแคปปี้เสร็จก่อนแต่จะเข้าทำไหม
ยังไงติดอยู่
ยังไม่เข้าทำมีสโมกไหมดึงเลยละกันครับผม
โอ้โห
เฮ้ย
จิตแข็ง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
บูโซนหรือเปล่าเฮ้ยรถทับขึ้นรถไม่ได้หรอ
รถทับอยู่
โอ้โห รถทับโดยรถถัง
น้อยที มาวัน
ปั๊มยาสู้
มาวันปั๊มใหญ่ที
เอาดิ
เหลือเชื่อ
เฮ้ยแล้วสแคปปี้ออกมาได้ปะน่ะ
เอาดิ
แล้วบูโซนมาอีกทีแฮมซี่แฮมซี่รอดแฮมซี่รอดไม่เอาไม่ชุบ
ไม่รอดแล้ว มาร์ควันหาไม่เจอบอกอยู่ไหน
ไม่ชุบช่างไปก่อนเลยอีกด้านหนึ่งมั่วแล้วครับผมคิวฟีทีไฟน็อกดาวน์ครับผมโยเจลีน็อกเหมือนกัน
โอ้ แต่จับเปอร์ไปได้มอชื่ออื่นครับผมต่อเกมไป
ยอนเนต
มาอีกหนึ่งลูกไหม
เฮ้ย
ไม่โดนแขวขาด
ฮะ
ไม่โดน
โอ้ท่านผู้ชมเกะ
โอ้โห ใช้งานได้ดีจัด
เออ
เอาดีรถถังมันระเบิดไปแล้วนะ
ซากทับไง
เอ็งเป็นใคร
ไฟเผาไม่
ไม่เข้า
เข้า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 
เข้า
อ๋
เข้าเข้า
เอ
อ
เรียบร้อยอู้แต่ว่าเสียดายนะดึงเพื่อนไม่ทัน
อ
เหมือนจังหวะลงรถมาแล้วรถติดป่ะ
มันน่าจะระเบิดแล้วกระแทกมาแต่ว่าไม่นองนะ
รถติด
โอ้เหลือเชื่อ
โอ้โหเลย
โอ้โหแล้วติ๊กเกอร์ไปได้เบลเม่นครับผมเฟกเกอร์โดนแล้วของริวส่งเกมไปครับ
ครับ
มาดึงอันนี้อ๋อดึงไม่ได้ด้วยขออภัยดูผิดสี
แล้วยังไงสามใบเรียบร้อยนะแต่ว่าต้องไปต่อครับฟูเซนตอนนี้
ครับผม อืม
เหลือสามคนครับผม
ครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ทำเท่ากับว่าหัวตารางเนี่ยออกไปแล้วมีโอกาสที่ชาร์เปอร์เอรีนาเนี่ยจะไล่จี้นะครับท่านโดนน็อกดาวน์ไปครับผมริวอาการไปได้ขนมสองครับผมแล้วขนมหายหนึ่ง
ครับ โอ้แล้วริวอาการ
แต่ว่าฮอกบอกว่าขอแล้วกันนะคิวนี้ขับรถมาจะทับหนึ่ง
กรึบเป็นเอ้า
ไม่ได้วนใหม่อีกที
รถมัน ยังไงเดบัตตี้ไปได้ปฐมพงศ์ครับผมทางโดนเจมส์ออกเกมไป บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ก็โอ้โหจะเอาคิวอ่ะ
เอาจริงสวยนะ
จะเอาคิวแต่ว่า
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
มันยังไม่ได้นะ ยังไง แล้วเอ้า
อ่าแล้วเป็นทางของริวครับผมได้แชมเปี้ยนโยไปปฐมพงศ์โดนเดบัตตี้น็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งแล้วในวันนั้นสุดท้ายเป็นการได้จนได้ครับ
ครับผม
ครับผม สองคนคิวไปห้าครับสำหรับบุรีรัมย์
ครับผม
แล้วเหมือนเขายึดฝั่งซ้ายล่างหมดเลยนะตอนนี้
ใช่ครับ
อืม บุรีรัมย์ แม่ถือว่า
เอาละ
เรื่องของการยิงนี่ยังต่อเนื่องจาก circuit ที่แล้วนะครับ
ครับผมไอคอนิกจะเดินใส่หน้าของฟูเซนที่เพิ่งมูเข้ามาแล้วครับผม
เห็น
เห็นแล้วหุ้ย
โอ้ยคม
อืม
ยิงลอดหน้าต่างด้วยนะครับแล้วเจได
เป็นเจไดไปได้ปฐมพงศ์อุ้ยทีไฟนี่น็อกกี่ครั้งเลยฮะ
อ่าทามิ่ง
โอ้โหเรียบร้อย
แล้วเป็นมาร์ควันมาแจมได้อีกหนึ่งเหมือนกันครับผมเป็นทั้งของเมกาลอยและไอคอนิกได้ฟูลเซนไปครับผม
หมด
เห็นตัวไก่เคาะค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อนโดนไปครึ่งฮะแล้วหัน
มาร์ควัน
อืม
หลังกลับมาเช็คอาจจะเจอ หรือว่า
เจอไหม
ยังไง
เขาเอาเพมานะ
เออยังไม่เจอครับ
ปึ๊บ
แต่แม้ได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยิน
เสียงจะมาแจมเห็นหรือเปล่าตะคุ่มตะคุ่ม
เสียง ขึ้น
โอ้
โอ้โ
ไม่เรียบ
โห
หช็อปเปอร์
ด้วยครับผมเป็นชอปเปอร์ฮะได้แต่แมทไปขนมบอลจบเก้าครับเหลือแปดทีมยี่สิบสอง
ทำบัตร
alive ครับอย่างที่บอกครับเกมนี้ใส่กันไวมากครับท่านผู้ชม
ครับ ถูกต้องครับ
แล้ววงไม่น่าหนี อีเอ
อีเอ
นะ อี เอ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาครับ
เกือบถ้าขอบไปอีกซ้ายนิดนึงน่าจะหลุดแล้วฮะพี่เอ
อือ ครับผม
แต่วงต่อไปมันจะบีบเข้าบ้านครับ
อ่าชัวร์เลยใช่ไหม
ใช่เพราะผมทาย อี เอ ไว้ไงเกมเนี้ย
อืม
อืม
ยิงฟรี
หูริว
เอาครับ
เอาแล้วขึ้นรถหนีเลย
อ้าวรถถัง เอ้ยมีรถถังอะ แบบนี้ไม่หนีนะ
อืม
โอ้แต่มาวันไม่น่ารอดเลยครับ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าภาพของ Attacker Can นี่มีมีภาพที่ดีขึ้นนะ
อืม
อืม
คือแบบเก็บแต้มได้มากขึ้นนะครับสามเกมเนี่ยเฉลี่ยเกมหนึ่งก็ประมาณห้าแต้มไป
ครับผม ครับ
แล้วโอ้โหอยู่จะลีน
โอ้แล้วฟุกกี้
แล้วสองเลย
เรียบร้อยวันนี้วันนี้ปืนเคอชัวร์มากครับท่านผู้ชม
เขากำลังเขาเรียกว่ากำลังมั่นใจกำลังเข้า
ครับผม
อืม
ข้อ
ปืนปืนเคาะคือตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ
ครับ
อืมเกมที่แล้วก็กดคนเดียวไปห้า
อืม มีอัปเดตจากหลังบ้านอะไรมาบ้างไหมคุณอาร์ตเมื่อกี้
ครับ มีในส่วนของทิกเกอร์ที่ทายกันไว้รอบที่แล้วนะครับ
ถูกไหม
ครับผม
ก็คือเป็นเซนทิกเกอร์นี่แหละ damage เยอะสุดนะ
อ่า
อ่าผมว่าถูกด้วยนะรอลุ้นระเบิดไม่รอด
โอ้โห
อือ
ลุกไม่ทันตรงนี้วอร์เดน
โอ้โหนอนอยู่ไงประเด็น
ครับผม อยู่เฟเรีย
เอ็กโคซิต
อืม และเห็นครับโอ้ยจึ๊บเจไดมุมนี้
โอ้โหวิ่งออกมา
แพนเตอร์ฟ
นิด
เกือบโดน
อลอีวานจารีนเอาอะไรไปรอดครับแบบนี้
เดียว
ไฟเผาเปล่า
ยัด
ไม่รอด
โอ้โหเรียบร้อย
ไม่รอดครับ
เรียบร้อยไม่ต้องดิ้น
ไม่ต้องเห็นตัวเลยนะ
ครับ
อืมใช่ครับอีกครั้งหนึ่งนะริวไปโดนนะของชอปเปอร์ครับน็อกดาวน์สอกเกมไปเลยครับผมโดยไอคอนิกนั่นเองมาร์ควันยังยื้ออยู่นะ
ต้องครับ ยังยื้ออยู่แล้วเขารอ
ยื้อเอาแรงครับ
จ้าเอ๋
ไม่รอดครับ
โอ้โห
รอดครับ
โดนนัดเดียวครับเหลือๆเลยนะตรงนี้
ไม่ใช่ผมหมายถึงตอนหลังก็ไม่รอดอยู่ดี
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
โอ้แล้วโอปอนครับก่อนที่จะออกเนี่ยไปเก็บได้อีกหนึ่งครับผมจังหวะ
อุ้ย รถ
ครับ
นี้
จะระเบิด
จังหวะลงรถไม่รอดครับผมแล้ว
เอิม
แล้วคานเข้าซ้าย
ทันไหมเอ้า
เอารถทับ
เอ้า
รถ
รถเด้งออกมา
อ้
โอ้โห
โอ้โห
า
เหลือเชื่อจริงๆฮะ
แต่คานเข้ารถบอกออกไป หาบอกไอ้
ออกไปจะอยู่คนเดียว
โอ้ ไปติดรำคาญซะแล้วฮะตรงนี้
เออเรียบร้อยครับผมทีไฟจบอันดับที่ห้าไป
ไปนะ
เฮ้ยทีไฟไม่ดีนะวันนี้
ทีไฟเกมสามเกมมีเกมละสามแต้มนะประมาณ
ครับผมแล้วแล้ว top four แล้วนะตอนนี้อย่าลืม
อืม
top four อย่าลืมทาย
ทาย
ใช่ครับ
นะครับผม
นี่ฮะ
นี่ไงขึ้น
คุณยังอยู่กันปะ
นำ
เหมือนจะไม่มี
อีอารี
ผม
ใครปะ
นา
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรใช่ปะ
ใช่ไหม
บุรีรัมย์
ไม่มีใครเลยผมจำได้มีผมคนเดียวมั้งตรงนี้ top four อ่ะ อ่ะ
มีป่ะผมว่ามีเหมือนมีคนไทยบุรีรัมย์อยู่นะ
ใครเชื่อผมก็ อี อารีนาครับท่านผู้ชม
คุณเนี่ยทายบุรีรัมย์
ใช่ไหมก็เมื่อกี้ผมบอกปุ๊บเขาก็เสียงผมอ่ะ
<laughs>
ของผมเองแท้ๆ
บุรีรัมย์ มีพี่ชนกับพี่บอม
อ่าได้ลุ้นนะ
เออ ครับผม
แต่ก็ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับ อีอารีนาผม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราดู
อืมเราดูดิ
พี เอ ปิดถ้าปิดชาร์เปอร์ได้น่าจะได้เดินเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่
ครับผม
แต่ชาร์เปอร์เนี่ย
พื้นที่ตอนนี้ยังเป็นบุรีรัมย์ที่โอเคอยู่นะ
อ่ะ key
โอเค
สวยอยู่
position คือเจไดครับ
โอ้ใช้ option ไปเยอะมากนะครับอีอารีนา
เจได โอ้กับการโนนิก
ระเบิดลูกนี้ไม่รอดครับผม
ยิงคอนมาได้นะ
อืม
อุ้ยได้เพิ่มด้วยครับ
เฮ้ยทำไมระเบิดมันไม่
โดน
มัน
มันลงน้ำมันลงน้ำ
ลงน้ำลงน้ำ
มันดังแช่เหรอ
ใช่ครับ
นะแค่
อ่าเรียบ
ขึ้นรถ อ่าไม่ไม่โดนสักนัดเลยครับตรงนี้
ไม่โดนนะ
<laughs> เฮ้ยเจคอบเน้นหน่อยน้อง
อ่า
สามก่อนตอนนี้
เดินเข้ามา แล้ววงต่อไปบุรีรัมย์กลางวง
เออ
โอ้โ
มาดิเฮ้ย
ซิตี้
ห
position บุรีรัมย์ดีกว่าอีอารีนานะ
ใช่บุรีรัมย์
ใช่ครับ
แต่มีฮอก็ดิ
เฮ้ยชายตาเหี่ยวเหรอ
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
เออ
ชายตาเหี่ยวมาอีกแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นนูรินฮะได้เจไดไป
เรียบร้อยครับ คือเนินซ้ายเนี่ยก็โอ้แล้วเป็นซิซี่ที่ป่วนจัดเอาแล้วครับผม
โอ้โหแกเนตควักมาแล้ว
พลังโอทีมครับ
มาละเอ็ดดี้
ปึ๊บ
พลังทีมเก่าจะมาช่วยไหมไหม
ครับผม
โอ้ย
ไม่มีใคร
เอ
แก้ตัวเอง
แก้ แก้เองแม่งเลย
อเหลือสอง
โอ้แล้วขยับไม่ได้ด้วยไงติดอยู่ในน้ำ
และเดินลงไปโดนพระจ่างฮานะพระจ่างตกมาฮาไหม
มี มีโอกาสตึ๊บตึ๊บโอ้ยใครเคียงเมื่อกี้
อ่า
สี่คนของ อี อารีนาครับ
ครับผม อุแต่ฮอกคนเดียวเนี่ยจะป่วนจัดอยู่นะ
อืม
มุมของการนี่ค่อนข้างสวยเลยนะตอนนี้
ครับผม
เขียนเลยครับ
เฮ้ย
คุณให้เลยเหรอ
ผมให้อยู่แล้วไงเกมใหญ่ผมอะ
คุณเขียนลงไปเลยเหรอ
ผมเขียนลงไปเลยไม่ต้องแก้ครับมันดูแบบคืออ่านเกมไงก็ออกครับ
เฮ้ย
อ่า
นี่คุณดูหมิ่นบุรีรัมย์มากเลยนะ
ผมไม่ได้ดูหมิ่น
แต่คุณเขียนเลยอ่ะ
ผมวิเคราะห์
อ่าเดี๋ยวรอดู
อ่า
อืม
เพราะจริงๆตอนนี้ก็ถือว่าได้เปรียบอยู่
ครับผม
น็อกแรกมีผลนะครับ
เฮ้ยเหมือนเสียงก๊อกก๊อกสองคน
ก๊อกก๊อกแบบนี้ไม่น่า
โอ้ยยกมือ
นี่ไงมีแฟดโถ ยกมือไหว้ทันเฟรมเลยอย่างนี้รอดครับ
โอ้โห
ใช่ป่ะที่คุณบอกอะยกมือป่ะ
ยกมือตะเบะ
เบโดนแฟด
อ๋อนึกว่ายกมือไหว้
ใช่
ตรงนี้
แม่ยกมือไหว้จานเฟรมแล้วด้วย
อ่ะรอดนะคุณเห็นยัง
ก็จะเหลือนิดเดียวเลยนะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยเหมือนจะเห็นซิซี่ป่ะเห็นแล้ว
เห็นครับ แต่จะต้องปล่อยป่ะ
อ่า แต่มุมของโอปอเนี่ยอาจจะทำให้ทางของซิตี้ไปโฟกัสทางด้านของบุรีรัมย์ยากนิดนึง
โอ้ย ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสอง อุ้ยอุ้ยเกือบน็อก
โอ้โห
หุ้ย
ครับผมแต่ไม่น็อก
ผมว่า เอเออารีนามีโอกาสแล้วโดนไปสามคนที่แบบปริมปริมอ่ะแต่ไม่น็อก
เออไม่น็อก
รู้มือครับ
อืม
ซิซี่เอาให้จัดเลยนะตรงนี้
ใช่เพราะถ้ามันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร timing ของผู้ชนะ
ครับผม
โอ้โห
เออพอจะไปจะไปจะไปปุ๊บโอ้โหฟรีคิกเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม แปลกๆทิ้งรูปเกมไม่ได้ดีเลย
ประมาณนั้น อ๋อหมายถึงเงียรีน่าเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่ แหมตรงนี้
ครับผม
แต่ดูจาก position นี้บุรีรัมย์ได้เปรียบครับ
ครับ
อาจจะต้องให้ซิซี่ป่วน
อืม ใช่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 มีผล
อืม
เพราะเดินมาเต็มตัวโอ้งานเข้าแล้ว
มีผล แต่ว่าในฝั่งของบุรีรัมย์ก็ต้องระวังซิตี้เองเหมือนกัน
อืม
ใช่ ไม่งั้นนี่เดินอาจจะเดินขึ้นเนินไปมองแล้วนะ แต่ว่าติดซิซี่อยู่ฮะ
นี่คือตอดเกาะหลอยเกาะไปเยอะอยู่นะ
ครับผม
โอ้เยอะเลย
เนี่ย
อ๋อมุมนี้ยิงบุรีรัมย์ไม่ได้แล้วป่ะ
ไม่ได้เพราะว่า smoke ปิดอยู่ถ้า
เพราะมีสโมก
smoke หมดอ่ะยังยิงได้ครับกลายเป็นว่าเอ็ดดี้ไปกดดันเยลีน่าไม่ได้เท่าไหร่นะ
เออ อืม
ใช่ครับผมรวมไปถึงด้าน
แต่เอเรน่าก็ไหลลงมามุมนี้ไม่ได้เหมือนกันครับผม
เพราะโดนซิซี่ป่วน
ใช่ครับโอ้คีจริงๆซิตี้
จริง เดินยังไงอะเนี่ย
โอ้นี่ไงโอ้โ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหหนึ่ง
เอาจนได้
ห
น็อก
และ แล้วผมบอกเลยน็อกตอนนี้เนี่ย
เอาเอายังลบให้เขาหน่อย
ยังดีกว่าน็อกตอนหลังครับ
อืมเอายังลบยังลบ
เขาใส่ปากกาเลย
ทำไมครับ
ขอใส่ปากกาด้วยโอ้โหเปลืองลิควิดอีก
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจังหวะเกมครับ
อ่
ครับผม
เพราะการมาครับ
า
อืมของใคร
เฮ้ย
อาโมริม
อ่า
ตอนนี้
คุณโชคนะอันนี้ผมบอกก่อน
ตรงนี้ลิซี่ ลิซี่น่าจะต่อสโมคเข้าทำครับ
ครับผม
มีหินหน้าด้วย
แต่ว่าเฮ้ยสโมกมันไม่ขึ้นว่าอยู่ในน้ำอ่ะ
ใครบอก
มันจะเป็นแค่ฟองอะ
ผมเล่นไง
ผมก็เล่น
<laughs> แต่คุณไม่รู้เลยแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาครับผม โอ้แต่ว่าเยเลน่าก็ดึงกันกลับมาได้ครบสี่ครับ
ครับผม
โอ้แต่บริษัท วงสุดท้ายบุรีรัมย์กลางสุดนะ
อืม
อันนี้อาจจะช่วงวงแปดนี้อาจจะต้องวัดกันที่ option แล้ว
อืม
อาจจะเนตเปิดได้ก่อนนะครับ
ได้เปรียบเรื่องผู้เล่นหนึ่งคนนะสำหรับ อี เอ แต่เสียเปรียบเรื่องพื้นที่เล็กๆนะครับ
ครับผม
ครับ อ่ะแล้วเข้ามาชิดเนินสแนปหมดเลย
อืม
สามคนครับคานอนิกเข้ามาเติมอีกหนึ่ง
โอ้แต่ว่าบุรีรัมย์ปล่อยทางด้านขวาไว้นะ
ครับผม
อี เอ ก็มีโอกาสหมุนซ้ายมาได้นะตรงนี้
อืม
อืม
ต้องไม่ขึ้นครับเพราะจริงๆอยู่กลางกว่าอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเป็นเนินสแนป
ครับผม
เอาละท่านผู้ชม
วงเฟสที่เก้ามาแล้วครับ
ครับ
จะเป็นไก่แรกของใครใน circuit นี้นะครับเออารีนาหรือบุรีรัมย์
กับ
ครับผม
option อี เอ เหลืออยู่เนี่ยเหลือสามลูกครับผม
บุรีรัมย์ก็เยอะอยู่นะ
อืม
บุรีรัมย์มันมีเยอะอยู่
ใช่ครับอุ้ยเรามาแล้ว ไหลขวาอือ
ลูกแรก โอ้โหเจ็บ มาอีกลูก
แปลกๆน็อกแรกมีผลมากครับ
ครับ
ใช่ครับโอ้ไม่มีเกาะแล้วด้วยฮะเจคอบ
เช็ครถไปยังไม่เจอเนี่ยลูกนี้ของเอ็ด
อุ้ยนวง
เป็นเรื่อง
ดี้
ไม่ถึงครับ
อืมไม่มี damage เลย
ไม่มีหมวกนะครับเอ็ดดี้
ใช่ครับ
อืมสองนัดพอครับเอ็ดดี้
อุ้ยแล้วเดินก่อนสามคนเดินใส่
timing ครับ เดินก่อนได้เปรียบเหรอ เสือเชื่อ
โอ้
โอ้แต่โดน
ไม่มีหมวก
โหติดหัวเหมือนกันแต่แพ
หัว
ไม่ trade เอ้า
้แพ้หมวก
trade ไม่มี
โอ้ยิงไม่โดน
สองสองหนึ่งการการเรียบ
และเรียบร้
เรียบร้อย
ร้อย
อย
เฮียลีน่
อีอารีนา
ขึ้นอันดับที่หนึ่งก่อนเลยครับผม
า
ใช่ครับ
ตอนนี้
เอาละ
ผม
สิบสองคิว
ครับผมโอ้โห
โอ้โหไปวัดหัวกันนะครับผมแต่ว่าตัวเองไม่มีหมวกครับ
ครับ
แต่จริงๆผมว่าบุรีรัมย์เป็นจังหวะการเล่นที่เด็ดขาดนะ
อืม ครับ